สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้จะทำขนมสาลี่ฝอยทอง สูตรนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ เนื้อแป้งจะนุ่มน่ากินมากๆเลยค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ สำหรับอัตราส่วนผสมจะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พิมพ์ที่ใช้วันนี้เป็นพิมพ์ขันข้าวขนาด แปด เซนติเมตรนะคะ ทาน้ำมันให้ทั่วพิมพ์ก่อนค่ะ จากนั้นก็ใส่ฝอยทองประมาณ สิบห้า กรัมนะคะ แล้วก็ใช้พิมพ์จุ่มน้ำแล้วกดๆแบบนี้ค่ะ สูตรนี้ทำเสร็จแล้วจะได้ สิบ ชิ้นนะคะ จากนั้นเราก็ไปร่อนแป้งกันค่ะ ร่อนแป้งกับผงฟูรวมกัน แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ไข่ไก่แล้วก็เกลือป่น น้ำตาลทราย แล้วก็กลิ่นวานิลานะคะ ใส่รวมกัน จากนั้นก็จะใช้ เอส พี ป้ายหัวตะกร้อประมาณ หนึ่งก้อน เข้าหัวนิ้วโป้งมือนะคะ ตีด้วยสปีดสูงสุด จะใช้เวลาตีทั้งหมดประมาณ สี่ นาที จนแป้งขึ้นฟูขาวข้นเป็นครีมแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นจะใส่กะทิค่ะ ตีเบาๆนะคะ แล้วก็ใส่แป้งที่เราร่อนไว้ทยอยใส่นะคะ ใส่ไปตีไปจนหมดเลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วก็ใช้พายปาดรอบๆอ่างผสมอีกทีหนึ่งค่ะ จากนั้นก็ตักส่วนผสมใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ สำหรับแป้งนะคะ เราจะใส่สีผสมอาหารเพิ่มไปก็ได้ค่ะ เลือกสีที่ชอบได้เลยนะคะ เมื่อเราตักเสร็จแล้วเราจะใช้ไม้แหลมวนๆเพื่อไล่ฟองอากาศนะคะ จากนั้นเราจะนำไปนึ่ง ใช้ไฟกลางค่ะ นึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าขาวบางรองฝาด้วยนะคะ กันไอน้ำหยดลงขนม ขนมสุกแล้วพักให้เย็นก่อน จากนั้นเราจะนำออกจากพิมพ์ วิธีก็ง่ายๆค่ะ แค่กดรอบๆเบาๆ แล้วก็เคาะแบบนี้ขนมก็ออกแล้วนะคะ สูตรนี้ทำง่ายแล้วเนื้อแป้งก็เนียนละเอียดเลยค่ะ เนื้อแป้งจะนุ่มน่ากินมากๆนะคะ เก็บไว้ข้างคืนก็ยังนุ่มอยู่ค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ